ว่ามันผมอยู่ครับ
<coughs>
เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านหนองแดงนะครับ อยู่ที่กับ หลวงปู่
ครับ นี่ผู้ชายเลย
พระครูโสพล
โอ้แม่น
สราธิการ
ใจเขาแบบ
หลวงปู่ขำเกสาโล อยู่ที่บ้าน วัดบ้านหนองแดง ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้หลวงปู่ก็กำลังทำ หลวงปู่ดำก็กำลังทำไอ้ปลูกเสก หลวงปู่ดำก็กำลังปลูกเสกให้
หยอดตู้ตามกำลังศรัทธาบ่
สาธุ
แต่ว่า บัวโอ้
อืม หลวงปู่อายุ เก้าสิบเกือบร้อยปี หลวงปู่ หลวงปู่ขำเกสาโลอายุร้อยกว่านะครับ อยู่ที่วัดบ้านหนองแดง
ว่าผมมีแต่ ใส่กรอบอย่างดี
อำเภอนาเชือกนะครับ
ตอนเพิ่นไปตอนเพิ่นไป พุทธาภิเษกอิหยังนี่ ครับ
แล้วกันเบิ่งรุ่นใหม่ไปเบิ่งเหรียญรุ่นใหม่ไป
เหรียญ เหรียญผมก็ได้คือกัน คือกันล่ะเหรียญจั่งซี้ล่ะผมก็ได้คือกัน ผมก็มีเบิดล่ะ ตอนผมไป ผมก็อยู่ อยู่วัดนอกนี่ล่ะอยู่วัดพญากพุทธารามนี่ล่ะ แม่นครับผม อืม แต่เป็นคนอยู่ บ่อยู่ หลวงปู่บ่เฮ็ดหยัง
หลวงปู่ผูกแขนให้บ่
ให้เรียนน้อย
อืมพอ อืม
เพิ่นมาอิหยัง อ๋อแล้วเพิ่นก็ไปนั่งอยู่หั่นเลยบ่ โอ้
ผมมันก็ว่าได้
อืม
เอ้ยก็มันได้งามกว่าเฮา
นี่ ไปดูนี่
พุทธรูปเด้
นี่
ฮะ
โอ้
นี่เด้
มันก็ได้
อันไหน
เนี่ยตา
ไม่เอาผมไปปลูกแหมเอาไปเป็นนั่นแหม
อืม
เออไปใส่กรอบเลยเอา ว่าอะไรอยู่ผมก็ได้ อืม
สาธุสาธุ อะไรปัญญานี้แล้วครับ อ่ะ อ๋อ
ไปไทย
บ้านไผ่
อืม
อยู่บ้านไผ่ขอนแก่น
อ๋อ
หลวงปู่เคยไปทางนั้นนะเถื่อบ่
อืม ไปแล้วเจียเลย
ไปหลายเทื่ออยู่ติ
อืม
อ๋อ
ฝนตกดูวะ
ฝนตกตกดีโพดปีนี้ธรรมดีคักแท้
อ๋อ เนาะ
เออ
ที่ว่าไปตกตก
น้ำน้ำมันล้นหน้าบ้านไหลน้ำทางกาดกาด
ที่
อืม
มันซ้ำนี่แหละตกซ้ำนี่แหละ
เอา
ยิ่งซ้ำนี่แหละ
มา มาสร้างว่าแท้ บ้านไอ้ปอพานเนี่ยก็ตกแห้งเด้หลวงปู่
มันรถไฟเนี่ย
เนี่ยนกปอพานเฮาเนี่ย
เออเจ๊หน่อยละ
เปื่อยน้อยเนี่ยรัดมาเปื่อยน้อยเนี่ยก็ตกมาแต่เปื่อยน้อยมาฮอดปอพานมาหยุดอยู่หม่องนี้ล่ะ
โอ้ ที่อะไรไม่ตกสักทีละ
ก็จังว่า
เออที่เด็ก
บัดมาฮอดพี่เอามันคือเป็นต่างแต่แต่ดอกมันคือจังซั่น
นี่นี่เด็กเสียเสียซ้ำนี่แหละ
เมื่อนั้นไปอยู่โรงพยาบาลนะพออยู่บ้านตัวบ่แห้งไปโรงพยาบาลพอไล่ๆวันนี้รู้สึก
อืมอืม
วันโรงพยาบาลคือกันว่ามีผล
เออจังว่านั่นแหล้ว
ตกเป็นแห้งๆ
หลวงปู่ก็ฉันเขาฉันเขาดีอยู่ตัวเนาะแซ่บอยู่ตัวเนาะ
อืม
อ๋อ อ่า
อืม
เออ
นี่หลายบาทเลย
โอ้
ก็ได้
เอางวดนี้เนาะปู่เนาะ
เนี่ย
สาธุสาธุ สิได้มาอีกอยู่คันโชคมานะ <laughs> อ่า ครับ นี่นะครับตอนนี้ก็หลวงปู่ตื่นพอดีโอ้ตื่นพอดีสิโอ้ บุญบุญบุญโศกหลายโศกหลาย นี่ตั้งใจมาหาด้วยเนี่ย อืม ตอนนี้เราจะไปหาหลวงปู่ หลวงปู่ขำ นี่นะครับ วัดหนองแดงนะครับ นี่คือวัดหนองแดง วัดบ้านหนองแดง โอ้ประตูโขงงาม วัดบ้านหนองแดง
ใส่แมสได้เลยโยม ใส่แมสเลย
อ๋อไปแม่หาเนาะ
เอาไปเรื่อง
เออ
เดี๋ยวถ่ายของ
ครับโอ้
ไม่ได้ใส่ละ
บ้านไผ่ขอนแก่นพุ่นอ่ะ
ไปเดียว
ครับ
แต่หลวงปู่ขำเสีย
มากราบหลวงปู่นี่แหละตั้งใจโดยตรงเลยล่ะ
แต่หลวงปู่ดำ
แต่ว่าจะมาหาหลวงปู่แล้วก็ว่าหลวงปู่บ่ทันได้ตื่นก็เลยบ่นั่น เออ
เดี๋ยวที่เปิด
อืม เอาซ่องซ่องมานำใส่ซ่องมานำเดี๋ยวเขามาใส่พี่ เดี๋ยวมาใส่ อ่า อ๋อ เออ